สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆ มีอะไรจะบอกค่ะ ดอกชมนาทออกดอกแล้ววะเนาะหอมหอมนั่งอยู่ในสวนเนี่ยโอ้ยกลิ่นหอมฟุ้งเลย โดยเฉพาะตอนเนี้ยนะช่วงหัวค่ำเนี่ยนี่6 โมงกว่าๆใช่ปะล่ะ หอมชื่นใจมากเลยค่ะ ลองหามาปลูกกันดูนะจ๊ะ ดอกเต็มเลยแต่ใช้เวลานานนะกว่าเขาจะมาเนี่ยนะ ดอกอะ เพื่อนๆค่ะมื้อเย็นค่ะ โอเค Kru Took ไม่กินข้าว แต่ขอทานกับได้ไหม จะรีดน้ำหนัก โอเค ไม่เอาคาร์โบไฮเดรตเนาะ ซี่โครงหมู แม่ทำ แล้วใส่เครื่องมาเต็มเลยเนี่ยต้มยำเขาเนี่ยนะคะ เพิ่งกลับมาบ้านทำงาน งานด่วน นี่ค่ะซี่โครงหมู เครื่องสารพัดไปหมดเลยเนี่ยเต็มที่เลยกระพงกะเพราแม่เขาก็ใส่นะ กะเพราเอยมะกรูดเอยตะไคร้เอยหอมเอยจ้ะเพื่อนๆค่ะ ข่าด้วยนี่ เต็มๆเลยนี่กินข่าซะหน่อยสิอ่ะ อือหือ อือหือ เลยห่อแล้ว กินอันนี้แล้วกันอะไรเนี่ย กะเพรากะเพรากะเพรา อือหือ ชื่นใจค่ะ ซี่โครงหมู นะ อร่อย มีอันนี้ด้วย ตะไคร้ ตัวเบลอเลยก้านเบลอเลยเนี่ย ชิ้นเบลอเลยตะไคร้ ซี่โครงหมูอ่อน อร่อยอร่อย อือหือ เพื่อนๆค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ นก เนาะธรรมชาติเนาะชื่นใจค่ะเพื่อนๆ ไปกรุงเทพนี่แย่เลย ลุ้นตอนขึ้นเครื่องนี่ ตอนขึ้นก็ตอนลงอะค่ะ กลัวต้องเอาถามมาหมดเลย ทุกสำนัก <laughs> อร่อยค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันนะ เสียอยู่อย่างเดียวในสวนเนี่ย เวลาหน้าฝนเนี่ย ทำไมมันเยอะเนาะ ยุงเต็มเลยค่ะเนี่ย ยุงกำลังมาเลยค่ะเนี่ย ไม่ไหวเลยยุงอ่ะ อร่อย แล้วก็ไม่ได้ทานคาร์โบไฮเดรต ทานน้ำซุป แล้วก็ซี่โครงหมูนะคะ โอเคแหละวันนี้ สตาร์ท IF ใหม่อีกรอบนึง น้ำหนักขึ้น เดี๋ยวจะไปบอกว่า เฮ้ย กระโปรงอะมันไม่ยืดอะอะไรเงี้ยนะ หรือผ้าหดใช่ปะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กราบขอบพระคุณมากค่ะ Goodbye ค่ะ